คุณอยู่กับ Revive Talk สารพัดความรู้ความงามและสุขภาพ โดย www.reviveclinic.co
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Revive Talk พื้นที่คุยเรื่องสุขภาพ ความงาม และการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ในเวอร์ชั่นที่เข้าใจจริง ไม่ขายฝัน วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนฟังอยู่ต้องเคยเป็น ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหัวแบบไม่รู้สาเหตุ บางคนถึงขั้นปวดตา ปวดกราม หูอื้อ แต่ไปตรวจหัว ตรวจสมองก็ไม่เจออะไรเลย วันนี้ผมอยู่กับคุณหมอผู้หญิงที่คนไข้ Revive Clinic รู้จักกันดี แพทย์ที่อธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายมาก หมอพิงค์ครับ
สวัสดีค่ะเจมส์ สวัสดีทุกคนที่กำลังฟัง Revive Talk อยู่นะคะ หัวข้อวันนี้บอกเลยว่า ใกล้ตัวมาก และหลายคนกำลังเจอโดยไม่รู้ตัวค่ะ
หมอพิงค์ครับ ขอเปิดแรงๆเลย ถ้าผมบอกว่า ปวดหัว ปวดตา ปวดหู ปวดกราม บางทีต้นเหตุไม่ใช่หัว ไม่ใช่ตา ไม่ใช่หู แต่คือคอ อันนี้จริงไหมครับ
จริงมากค่ะ และเป็นเรื่องที่คนไข้จำนวนมากไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ หลายคนเดินเข้ามาที่คลินิกด้วยประโยคเดียวกันเลยคือ หมอคะ หนูปวดหัวทุกวัน แต่กินยาก็ไม่หาย หมอครับ ผมปวดไหล่ ปวดสะบัก ตรวจ MRI หัวก็ปกติ แต่พอเรามองลึกลงไป ต้นเหตุอยู่ที่หมอนรองกระดูกคอค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้หมอเล่าภาพรวมหน่อยครับ ทำไมช่วง 10 ปีหลัง คนปวดคอเยอะขึ้นมาก
ถ้าให้สรุปสั้นๆ คือ สมาร์ทโฟนเปลี่ยนท่าทางมนุษย์ค่ะ เมื่อก่อนเราก้มหน้าแค่ตอนผูกเชือกรองเท้า แต่วันนี้เราก้มหน้าเป็นชั่วโมง มีข้อมูลอัปเดตถึงปี 2025 เลยนะคะ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยหมอนรองกระดูกคอเพิ่มขึ้นเกือบ 40%และอายุผู้ป่วยอ่อนลงมาก บางคนอายุแค่ 20 ต้นๆ ก็เริ่มมีหมอนรองกระดูกคอเสื่อมแล้วค่ะ
โห ฟังแล้วน่ากลัวมาก
หมออยากให้ทุกคนลองนึกภาพง่ายๆนะคะ หัวสากของเราหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัม ถ้าเรานั่งตรง คอก็แบกน้ำหนักแค่นั้น แต่พอก้มหน้า ก้ม 15 องศา เหมือนแบกน้ำ 6 ขวด ก้ม 30 องศา 9 ขวด ก้ม 45 องศา 11 ขวด และก้ม 60 องศา ถ้าเล่นมือถือ คอเรากำลังแบกน้ำหนักถึง 27 กิโลกรัม ลองนึกภาพว่าคุณเอาน้ำ 13-14 ขวด ไปแขวนไว้ที่คอ ทุกวัน หลายชั่วโมง
แค่ฟังก็เมื่อยแล้วครับ
หมอนรองกระดูกคอเสียได้ยังไง หมอนรองกระดูกขอเปรียบเทียบเหมือนโดนัทสอดไส้เจลลี่ค่ะ เปลือกนอกคือผ้าใบเหนียว ด้านในคือเจลนิ่มๆ ปัญหาคือการก้มหน้าซ้ำๆ เหมือนเราเอาโดนัทไปบิดไปกดวันละหลายร้อยครั้ง ผลที่เกิดคือ เปลือกเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ เกิดการอักเสบ เจลด้านในเริ่มแห้ง โดนัทเริ่มเสียรูป และสุดท้าย ปลิ้นออกมาค่ะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่า หมอนรองกระดูกเคลื่อน ทำไมถึงปวดหัวทั้งที่คอเป็นต้นเหตุ referred pain
อันนี้ผมว้าวมากครับ ทำไมคอพังแต่ปวดหัวปวดตาได้ครับ
นี่คือสิ่งที่หมออยากให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุดค่ะ ร่างกายเรามีสายสื่อสาร คือไขสันหลัง สัญญาณปวดจากคอ หัว ตา กราม บางส่วนใช้ทางด่วนเส้นเดียวกัน หมอชอบเปรียบเทียบว่าเหมือนแม่น้ำสองสายไหลรวมกัน พอถึงสมอง สมองแยกไม่ออกว่า น้ำเสียมาจากต้นน้ำไหน ผลคือ คอพัง แต่สมองคิดว่าหัวปวด หมอนรองกระดูกคออักเสบ แต่คนไข้รู้สึกปวดตา บางคนปวดกราม ปวดฟัน แต่ฟันปกติ นี่เรียกว่า referred pain หรืออาการปวดอ้างอิง
ความหวังที่คนไม่รู้ คอไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไป
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มกลัวแล้วนะคะ หมอพิงค์มีข่าวดีบ้างไหมคะ มีค่ะ และเป็นข่าวดีมาก หมอนรองกระดูกมีความสามารถในการสมานตัวเองได้ ถ้าเราลดแรงกด หยุดทำร้ายมันซ้ำๆ และจัดท่าทางให้ถูกต้อง เหมือนแผลที่ผิวหนัง ถ้าไม่ไปแกะ มันก็หายเอง
ท่าที่หมอแนะนำเล่าแบบเข้าใจง่าย
หัวใจของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เงยคอนะคะ แต่คือการจัดระเบียบร่างกายทั้งระบบ ลำดับคือ 1. หลังล่างต้องมีโค้ง 2. เปิดอก หนีบสะบัก 3. ค่อยเชิดคาง เงยหน้า เป้าหมายคือให้กระดูกคอเป็นโค้งตัว C และอย่าลืมกดง่ายๆ ทุก 30 นาที พัก 3 นาที ไม่ใช่พักเล่นมือถือนะคะ แต่พักจริงๆ หลับตา คลายคอค่ะ
ขอสรุปให้ทุกคนฟังสั้นๆ นะครับ ปวดหัว ปวดตา ปวดหู อาจไม่ได้เริ่มที่หัว คอเราแบกน้ำหนักมากกว่าที่คิด หมอนรองกระดูกคอซ่อมตัวเองได้ ถ้าเราไม่ทำร้ายมันซ้ำ การปรับท่าทางคือการรักษาที่ทรงพลังที่สุดในยุคดิจิตอล
สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ บางทีแค่เงยหน้าให้ถูก ชีวิตก็เบาขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
ใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมแชร์ Revive Talk ให้คนที่คุณรักนะครับ และถ้าอยากอ่านสาระดีๆ เรื่องสุขภาพผิว ความงาม และการดูแลตัวเอง เข้าไปได้ที่ www.reviveclinic.co วันนี้ขอบคุณหมอพิงค์มากครับ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ